สวัสดีครับช่างตี๋นะครับ วันนี้จะมารีวิวงานตัวศูนย์เต็มระบบนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไม้มะค่าแต้ทั้งลำนะครับ ตัวนี้ ช่วงชัก 75 นะครับ รางจะมีร่องสาย PE นะครับ เป็นรางอุโมงค์นะครับ ตัวนี้ ไปกับปีก 55 เซนนะครับ ไกระฆังเซฟข้างนะครับ ตัวนี้ พร้อมศูนย์เล็งสแตนเลส หน้าหลังเลยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ ตัวมะค่าแต้ทั้งลำไปเข้มๆเลยครับ ชัก 75 นะครับยางตึงปีก 55 เป้าจะเป็นกระป๋องโค้กสีแดงนะครับ ไปแรงๆเลยครับ ตรงๆเลยครับ รุ่นนี้ราคาเพียง 3,999 บาทนะครับ งานเข้มๆดุๆเลยครับ ปกติรุ่นนี้เราขายอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ช่วงนี้จัดโปรให้ลูกค้านะครับ ช่วงโปรปลาน็อกน้ำครับตัวนี้ กำคอก็มีนะครับ เดี๋ยวลองดูกำคอนะครับ สเปคเดียวกันทุกอย่างเลยครับ ราคาเท่ากันนะครับ ไปเข้มๆเลยครับ ปีก 55 เหมือนกันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ